สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
พบกันอีกครั้งนะคะในรายการดูดวงดูดีนะคะ กับอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มค่ะ วันนี้อาจารย์มีอะไรพิเศษมานำเสนออีกคะ
ครับ ครับก็นะครับคลิปของเรายังไม่หมดนะครับ
อ้าวต่อจากคราวที่แล้วนะคะ
ต่อคราวที่แล้วนะครับยังคงเป็นวัดเดิมนะครับก็คือวัดเจ้าแม่กวนอิมนะครับที่ริวพับเบย์นะครับ
ค่ะ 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 ที่หาดรีพับเบย์
นะฮะ การเดินทางเนี่ยนะครับ ที่ริวพับเบย์นี้ก็คือจะไม่มีรถไฟฟ้าใต้ดินนะ
ค่ะ
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับวิธีการเดินทางก็คือเขาต้องไปลงอยู่ที่สถานีเซ็นทรัล
อืมค่ะ
นะครับสถานีเซ็นทรัลแล้วก็นั่งรถเมล์อีกนิดนึงนั่งรถเมล์ของเขาเนี่ยรถเมล์เขา
ค่ะ รถเมล์เขาสบายมากเลยค่ะ
ง่ายมากรถเมล์เขานี่โอ้โหผมว่า
อย่างหรูเลย
ยังหรูนะ
ค่ะ
รถเมล์นี่ผมว่าเหมือนเราไปขึ้นรถทัวร์
บ้านเรานี่เอง
ดีๆรถโค้ช2ชั้นอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราเนี่ยนะอย่างผมเนี่ยเวลาไปรถเมล์ของเขาเนี่ยผมก็จะนั่งชั้นบนเพื่อจะได้ดูวิวด้วย
ค่ะวิวค่ะ
นะครับก็คนขับก็ขับค่อนข้างช้านะครับ
ค่ะ
นะผมว่าการขับรถว่ายังดีกว่าประเทศจีนนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคสายรถเมล์ถ้าผมจำไม่ผิดนะสาย6กับสาย
ค่ะ
6X ผมยังจำได้เลย
อืม มีสองสายนะคะ
นะครับนะค่ารถก็ไม่แพงนะครับสังเกตนะเวลานั่งรถเมล์ไปเนี่ยอยากรู้ว่าถึงเจ้าแม่กวนอิมอย่างง่ายๆก็มองเห็นตึกที่คราวที่แล้วเราพูดถึงไอ้ตึกนั้นนะที่มีรูตรงกลางอ่ะ
ค่ะ อ๋อที่เป็น ช่องลมนะคะ
ถ้าเราเห็นตึกที่มีรูตรงกลางก็คือลงแค่นั้นเอง
ถึงเลยค่ะ
ง่ายมากนะการเดินทางเขา
ค่ะ
นะแล้วทุกอย่างเนี่ยก็คือมันเป็นเขามันเป็นทะเลฉะนั้นเราจะมอง
อืม มันสะดวกสบายไปหมดอะค่ะ
นะฮะมองง่ายมองง่ายนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดต่อเนี่ยเรื่อง
ค่ะ ค่ะ อืม
วิธีการไหว้ เขาเรียกจุดสำคัญต่างๆของ ศาลเจ้าแม่กวนอิม
วัด ค่ะ
นะครับตรงนั้นก็จะมีศาลเจ้าแม่ทับทิมด้วยนะครับแต่พอดีผมไม่ได้ถ่ายรูปมานะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เรามาดูอีกจุดหนึ่งนะไฮไลท์ที่สำคัญนะครับเชิญท่านผู้ชมครับ
อีกจุดหนึ่งที่สำคัญ ค่ะ อ่านี่องค์อะไรคะเนี่ย
อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยครับ ผมไม่รู้จักชื่อจีนนะครับแต่ที่ผมรู้ว่าองค์นี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดใครได้ดูหนังเรื่องพวกไซอิ๋วเนี่ย
ค่ะ อืม
ใครได้ดูกำเนิดพวก หงอคง
ค่ะ
นะครับหงอคงเนี่ยนะครับไอเวลาจะมีกระบองอยู่อันหนึ่งที่ยืดหดได้นะครับที่ว่าเขาจะเหน็บไว้ตรงหูอะนะครับซึ่งไอกระบองเนี่ยก็คือเสาที่อยู่ใต้บาดาลก็คือองค์เนี่ยเป็นองค์ที่ถือครองอยู่
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ อืม โอ้ อื
นะครับก็คือตอนที่หงอคงเนี่ยฮะลงไป
ม ใต้บาดาลอืม
ในใต้บาดาลแล้วก็ไปขโมยไอ้ตัวเสาตัวนี้มา
อ๋อของเทพเจ้าองค์นี้มา
ตัวเทพเจ้าองค์นี้เองเทพเจ้า
ค่ะ
เทพเจ้า สมุทรนะครับ
อ่าพระเจ้าสมุทรท่านเจ้าสมุทรค่ะ
ทีนี้ เรามาดูนะครับจุดนี้เนี่ยเขาไหว้เพื่ออะไร
อ่า
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องเข้าใจนิดนึงว่าใน ริชพาเวตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดเขาเรียกว่าเหมือนเป็นเขาเรียกว่าจุดที่พวกชาวประมงในสมัยก่อนเขาอยู่กัน
ค่ะ อา ค่ะ
ฉะนั้นเวลาใครออกเรือออกทะเลเนี่ยเขาก็ต้องมาขอพรเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่า
มาขอพร
แคล้วคลาดปลอดภัยจากการเดินเรือนะครับไม่มีพายุไม่มีอะไรพวกนี้นะครับ
อา ปลอดภัยกลับมานะคะ อาใช่ค่ะอา
ทีนี้นอกจากที่จะขอในเรื่องนี้แล้วยังมีขออีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาบอกว่าถ้าใครว่าดวงไม่ค่อยดีเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้อยากจะแบบบางคนบอกว่าโอ้โหอยากจะไปเกิดใหม่
ไม่ดี อา
นะครับแต่มันทำไม่ได้เพราะเกิดใหม่มาอีกทีผมก็จำอะไรไม่ได้แล้ว
ค่ะ ไม่ได้แล้วค่ะ
นะครับเขาก็มีวิธีหนึ่งแล้วเขาเรียกว่าวงเวียนเปลี่ยนชีวิตนะวงเวียนเปลี่ยนชีวิตนะครับซึ่งจริงๆหลักการของเขาคือใช้เรื่องของทิศทางในโป้ยข่วยนั่นเองนั่นแหละ
อืมอา ค่ะ อีกแล้วนะคะ
นะฮะ
ยังไงก็ต้องขึ้นอยู่กับโป๊ยใช่ค่ะใช่ค่ะอานะคะ
ไม่เกี่ยวกับโป้ยข่วยอะไรนะโป้ยข่วยก็คือแปดเหลี่ยมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
เดี๋ยวมาดูค่ะ
นะฮะผมจะเดินภาพเรื่อยหยุดเท่าที่ผมจะให้จุดสังเกตนะครับ
อธิบายอา
นะฮะ องค์นี้ถืออะไรอยู่ เป็นมังกรคู่นะครับ
ค่ะ
องค์นี้ก็เหมือนคือองค์มังกรนั่นแหละครับ
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ใน มหาสมุทรนะฮะอันนี้ก็ขอพรกันอย่างเรามาดูนะครับเรามาดู
นี่กำลัง ดูเด็กคนนี้ค่ะ
น้องคนนี้นะครับ วิธีการเริ่มต้นเนี่ยเขาจะต้องไปเริ่มต้นที่ด้านทิศ
จุดส อ่า
ใต้ก่อน
ก็มีจุดสตาร์ทของเรานะ
นะครับซึ่งจริงๆมันก็จะมีหางลูกศรตรงนี้เดี๋ยวผมชี้ท่านผู้ชมดูตรงนี้จะเป็นหางลูกศร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ทิศใต้ก็คือธาตุไฟนั่นเองนะครับแล้วก็ค่อยเดินนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวดูน้อง
เดินไปหนึ่งรอบนะฮะผมจะหยุดไปเรื่อยๆนะครับเดินหนึ่งรอบนะวันนั้นฝนตกครับ
ค่ะเดี๋ยวดูน้องเดินนะคะน้องเดินไปแล้ว ค่ะ ค่ะ
เดินหนึ่งรอบแล้วก็มาหยุดที่เดิมจุ๊บตรงนี้ครับหยุดหนึ่งรอบที่เดิมนะครับต่อไปทำอะไรต่อนะครับทีนี้ก็เดินตามหัวลูกศรนะครับเดินไปตามหัวลูกศร
ที่เดิม ค่ะ อ่า ดู ค่ะ อ่า
ไปตรงกลางปุ๊บหันมาขอเจ้าสมุทร
อ่า หยุด อ้าวไหว้ขอพรนะคะ
ขอพรนะครับตรงนี้ขอพร
อ่า ค่ะ
พอขอพรเสร็จปุ๊บ
ทำยังไงคะต่อไป
นะฮะเราก็เดินออกสู่ด้านนอกเลย
อ่า มีลูกศร
ด้านทิศเหนือ อันนี้คุณตุ๊กเองเลยทำบ้าง
ค่ะ
นะครับ
ทุกคนต้องไปที่นี่ต้องทำ
วน มีใครเดินผ่านมาด้วย
ผ่านไปแล้ว
เดินกันใหญ่
ค่ะ
นะฮะบางคนเนี่ยเห็นนะยังอธิบายว่าบางคนเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเลยว่าเราทำอะไร
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
นะอย่างเงี้ยถ้ามากันเองเนี่ยจะงงมากเลยเห็นไหมครับ
ไม่รู้ไม่รู้เลยค่ะ
มากันเองเขาก็ไม่รู้เอ้ยนี่ทำอะไรนู่นทำอะไรเขานึกว่าแค่ว่ามาไห
อ่า ไหว้
ว้ แค่ขอไหว้เจ้าแม่กวนอิมไหว้เจ้าแม่ทับทิม
ขอพรเท่านั้น อ่า
แล้วก็อีกไฮไลท์สำคัญก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งก็คือสะพานต่ออายุนะส่วนใหญ่เขาจะไปกันอยู่3ที่เนี้ยแต่จะไม่รู้ไอ้ที่ตรงนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า คืออะไรอ่า
นะครับจากนั้นเขาเห็นว่าเขาก็เดินผ่านเดินผ่าน
ค่ะใช่ค่ะอ่า
นะ จากนั้นก็ขอพรเห็นนะยืนมาตรงกลางขอพร นะครับแล้วก็เดินออก
ค่ะ
นะ
อืม
เหมือนกันทุกคนก็ทำแบบเดียวกันเห็นนะเขาไปเห็นเราทำเขาก็ทำตามเรามั่งเห็นไหมครับ เห็นนะ
กลายเป็นที่เข้าคิวไปเลย
ปุ๊บ เข้าคิวเลยตอนนี้นะตอนแรกๆไม่มีคนมาเลยนะครับจากที่เราทำเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะอ่า ค่ะ
โอเคครับกลับมาที่ห้องส่ง
ค่ะ
นี่คือจุดอีกไฮไลท์จุดหนึ่งของศาลเจ้าแม่กวนอิม
อ่า ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับทีนี้เดี๋ยวเรายังมีจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับก็คือจุดก็คือ
ค่ะ
สะพานต่ออายุ
อืม
ซึ่งเป็นไฮไลท์ที่
สำคัญอีกที่หนึ่ง
สำคัญอีกอันนึงทุกคนเนี่ยต้องไปอ่ะ
ต้องเดินค่ะต้องเดินสะพานนี้แน่นอน
ต้องเดินอ่ะเพราะว่าเขาเล่ากันว่าถ้าเราได้เดินสะพานนี้จะต่ออายุเราได้อีก
ค่ะ อ่า
นะครับต่ออายุเราได้อีก
นะคะ นะคะ
ต่อยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปว่ากัน
เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูนะคะ
ครับ
ค่ะ
นะเดี๋ยวเราไปดู
ดูภาพกันเลยค่ะค่ะ
มาที่ภาพเลยครับ วันนี้เหมือนเรามา
เที่ยวฮ่องกง
เที่ยวฮ่องกงอันนี้เป็นผมเอง
<laughs> ค่ะ อ่า
เห็นไหมครับผมก็เดินนะครับหลักการของการเดินสะพานต่ออายุนะครับนะฮะถ้าเรามองไกลๆนี่ก็คือเจ้าสมุทรเมื่อกี้ที่เราไป
เดินขึ้นไปแล้ว อืม ค่ะ ไปไหว้ไปเดิน
ไหว้วงเวียนต่ออายุนะครับ ไอ้วงเวียนเปลี่ยนชีวิตโทษทีฮะตอนนี้เริ่มเอามาตีกันแล้ว
เอาเปลี่ยนชีวิตค่ะ งงแล้วค่ะ
นะครับวงเวียนเปลี่ยนชีวิตทีนี้พอวงเวียนเปลี่ยนชีวิตแล้วเราอยากให้อายุเรายืนเราก็ต้องเดินข้ามสะพานแห่งนี้วิธีการเดิน
อ่า อ่า
ให้เดินไปด้านใดด้านเดียวเลยนะครับ
ค่ะ อันหนึ่ง อ่า
ไม่มีการเดินถอยหลังหรือเดินย้อนกลับถ้าเดินย้อนกลับนั่นคือคุณกำลังลดอายุตัวเอง
ย้อนกลับไม่ได้ อ่า อืมค่ะ
นะครับอันนี้ผมเดิน มา เพราะว่าพอเราจากเจ้าสมุทรเราเดินสะพานต่ออายุเนี่ยตรงป้ายตรงนี้นะครับตรงป้ายตรงฐานเนี่ย
อ่า ค่ะ ค่ะ
จะบอกไว้เลยว่าเนี่ยสะพานนี้เดินแล้วจะอะไรนะครับเขาใช้คำว่า
ทำยังไง
long life หรือ long live อะไรเนี่ยนะครับก็คือต่ออายุ
อืม นี้ใครทำของตกไว้เก็บไม่ได้เลยค่ะ
อ้าวซวยเลยห้ามเก็บนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บรอบหลัง
เก็บไม่ได้ ค่ะ
เขาเชื่อกันอย่างนั้นนะว่าห้ามไปแม้แต่หันหลังไปมองก็ไม่ให้
ค่ะห้ามห้ามห้ามเลย ห้ามมองเลยนะคะ
นะครับเดินแล้วเดินไปเลยนะครับของตกเดี๋ยวค่อยมาเก็บหรือให้คนที่เดินมาทีหลังช่วยเก็บให้ก็ได้นะครับ
ผ่านเลย ข้างหลัง เก็บ ค่ะ อืม
มาดูต่อนะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมก็เดินมารอบเดียวพอนะครับบางคนเนี่ยโอ้
ทำสองรอบ
ทำซ้ำแล้วซ้ำอีก <laughs> นะครับคือตรงไหนอยากให้อายุยืนมากๆนะครับอันนี้พอผมเดินจากตรงนี้มาก็จะมาเข้าสู่ศาลาโป๊ยข่วยที่เรามาทำพิธีขอพรโป๊ยข่วยกัน
ค่ะ อืม อ่า
นะครับนะจริงๆมันเป็นจุดที่ต่อเชื่อมกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับต่อเชื่อมกันหมดเลย
ค่ะ
เห็นไหมครับเป็นไฮไลท์ที่สำคัญอีกไฮไลท์หนึ่ง
สำคัญใช่ค่ะ ของที่นี่
นะครับเห็นไหมเราไปฮ่องกงนี่เราเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าอุ้ยพิธีการอะไรของเขาเป็นยังไงก็ต้องไปศึกษาไปเหมือนเนี่ยเหมือนเราไปสถานที่บางแห่งนี้เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะแต่เราได้
เป็นยังไงใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยเราก็ได้ไกด์ทัวร์ผมเองนอกจากว่าได้ไกด์ทัวร์แนะนำแล้วเราก็ยังได้
ค่ะ
เขาเรียกว่าเพื่อนร่วมรุ่นที่เขาไปสัมมนาด้วยกันเขา
อ่า กรุ๊ปทัวร์ของ แล้วก็มีมา
ก็มาอธิบายให้เราฟังว่าเหตุผลเพราะอะไรโดยเฉพาะอย่างพวกเรื่องฮวงจุ้ยด้วย
ค่ะว่าเป็นยังไง อ่า ค่ะนะคะ
นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็เลยว่า มัน ก็เป็นสิ่งที่ดีนะผมว่าอย่างน้อยเนี่ยใครที่มีโอกาสจะไปฮ่องกงเองเนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่
ใช่ค่ะ มันจะเลิก อืม อ่า ใช่ค่ะ
จะไปทำพิธีอะไรอย่างนี้ได้เองโดยที่ไม่
ไป อ่าไม่ยากเลยไม่ยากเลยนะคะ
นะครับ วันนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องเหรียญเสริมดวงกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้โปรโมชั่นมีอะไร
ค่ะ ค่ะนะคะ โปรโมชั่นของเราก็เหมือนเดิมนะคะเหรียญเสริมดวงนะคะซื้อ1เหรียญแถมอีก1เหรียญในราคา
ครับ
999 บาท แต่ที่สำคัญเราก็ต้องแจ้งรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ
รายละเอียดก็คือวันเดือนปีและเวลาเกิด
วัน เวลาเกิดนะคะ
นะครับโดยเฉพาะตรงเวลาเกิดเนี่ยจริงๆเวลาเกิดเนี่ยผมยังย้ำเสมอนะครับเวลาเกิดของเจ้าชะตาหรือคนที่ต้องการเหรียญเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ อ่า
เวลาเกิดเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องการประเภท 10 โมง 45 นาทีเราไม่ต้องการลึกขนาดนั้น
อืม ค่ะ อ่า
ผมต้องการแค่รู้ว่าคุณเกิดช่วง 10 โมงพอแค่นี้10
อ่า
โมงพอนะแค่นี้ผมสามารถที่จะ
ไม่ต้องเป๊ะไม่ต้องลงนาทีไปเลย
ไม่ต้องลงถึงนาทีนะ10 โมงกว่าไม่ต้องถึงกับว่าไปควักตัวสูติบัตรมาดู
ค่ะ ค่ะ <laughs> ใช่ใช่
นะครับอย่างน้อยรู้ช่วงแค่นี้พอแต่บางคนเนี่ยนะครับจำเป็นช่วงว่า10
โดยประมาณ
ถึง 11 โมงอย่างนี้ก็โอเคนะฮะ10 ถึง
ได้นะคะ
11 โมงยังพอใช้ได้
อืม อืม
หรือบางคนจำเป็นอย่างนี้ฮะจำเป็นว่า เนี่ยก่อนเที่ยงก่อนเที่ยงผมก็ยังพอแกะออกมาได้นะว่าดวงท่านเป็นยังไงแต่ที่เรากลัวที่สุดเรากลัวเนี่ย
อ่า อ่า แต่ถ้าไม่ มีบอกเลย
ไม่คือไอ้ไม่บอกเลยไอ้นั้นมันก็คือไม่รู้เลยแต่เรากลัวอย่างเช่นบอกว่าเนี่ยช่วง
ไม่รู้ อ่า ไม่รู้เลยอ่ะ
พระบิณฑบาต
บิณฑบาตโอ้โห
<laughs> จะเจอเยอะที่สุดเลยนะพระบิณฑบาตเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะแต่ทีนี้อย่างที่เขาแซวกันนะฮะเขากลัวว่ามันเป็นช่วงที่พระเนี่ยบิณฑบาตคือขาไปหรือขากลับ
อ่า อ๋อนะคะ
เพราะว่าในทางจีนเนี่ยขาไปกับขากลับเนี่ยดวงต่างกันเลยนะครับดวงต่างกันเลยนะท่านผู้ชมนะถ้าเป็นไปได้ช่วยระบุขาไปหรือขากลับด้วยก็ดีนะครับเพราะผมจะได้แกะออกมาได้
เวลาต่าง นะคะ อืม หรือถ้า
แต่ถ้าไม่ได้จริงๆคุณตุ๊กครับต้องทำยังไงบ้างครับ
ไม่มีนะคะ ไม่มีจริงๆก็รบกวนช่วยแจ้งพศนะคะที่เกิดเหตุการณ์ที่ดีที่สุดเลยนะคะแล้วก็หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือพศที่เกิดเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดในชีวิตของเราอะนะคะเข้ามาให้กับเจ้าหน้าที่ทราบด้วย
ครับ เดี๋ยวขอคนนิดนึงตัวอย่างดีๆเช่น
อ่า ดีตัวอย่างดีๆเช่นละสมมติลูกรับปริญญาวันนี้หรือของตัวเองก็คือเหมือนแต่งงานวันไหนก็คือมีครอบคือเราได้แต่งงานก็คือวันสำคัญของเราอะนะคะใช่ไหมคะอาจารย์
แต่ว่าถ้าวันถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนี่สำคัญกว่าไหมครับ
ถูกหวย ถูกหวย ถูกหวยด้วยนะคะรวมไปถึง
<laughs> ผมว่าสำคัญกว่าแต่งงานนะครับ
ไม่บางคนเขาไม่ถูกไงคะอาจารย์เขาก็หาอันที่ดีที่สุดของเขานะคะ
<laughs> หรืองวดนั้นเนี่ยได้เยอะกว่าผ
อ่า อืมิ
ดปกติ
อ่า
แบบโหเมื่อก่อนเคยถูกแค่2ตัวโหงวดนี้ถูกหลายตัวเลยถูก
ค่ะ อ่าอืม
นะอย่างเงี้ยถูกทีหลายๆแสนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแจ้งผมนิดนึงนะครับผมก็จะได้แกะออกมาว่าท่านเนี่ยเกิดในเวลาไหน
ช่วยแจ้งนิดนึงค่ะ อ่า ค่ะ อ่า อ่า
แล้วมีพิเศษอะไรอีกครับ
นะคะ พิเศษโปรโมชั่นนะคะสร้อยคอทองคำแท้หนัก3ไมครอนตัวนี้นะคะพร้อมกรอบเหรียญนะคะในราคาเพียง900 บาทนะคะถ้าสนใจก็โทรเข้ามาในรายการนะคะ
ครับ
0854809755 และ 0867889339 ค่ะ
ครับเราพบกันใน
นะคะ เบรกหน้านะคะเบรกหน้าเดี๋ยวเราพบกัน
เบรกหน้านะครับ คนเราทุกคนเกิดมาย่อมมีรหัสดวงชะตาติดตัวมาแต่กำเนิดแต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครครับที่จะยอมจำนนต่อโชคชะตา ดังนั้นนักปราชญ์จีนโบราณจึงได้คิดค้นศาสตร์ฮวงจุ้ยโดยการนำเอาพลังงานของธาตุทั้ง 5 อันได้แก่น้ำไม้ไฟดินและทองโดยการคำนวณในรูปแบบของโป้หยี่ซี่เถียวหรือว่าโหราศาสตร์จีน ผมอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มได้ศึกษาศาสตร์ดังกล่าวมากว่า 10 ปีและพบว่ามนุษย์ที่จะประสบความสำเร็จนั้นจะต้องขึ้นกับพลังธาตุที่สมดุล หากพลังงานที่สำคัญมีมากเกินไปหรือน้อยเกินไปก็จะทำให้ธุรกิจล้มเหลวการงานไม่ก้าวหน้าความรักไม่มั่นคงเจ็บป่วยอุบัติเหตุหรือแม้แต่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร ผมขอแนะนำเหรียญเสริมดวงปรับสมดุลพลังธาตุทั้ง 5 เฮงเฮงรวยรวยรุ่นหนึ่ง เหรียญปรับสมดุลประกอบไปด้วย2ปฏิกิริยา5พลังธาตุ12รูปแบบซึ่งผู้ที่จะนำไปใช้จะต้องได้รับการตรวจดวงชะตาจากผมอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มทุกเหรียญ
เหรียญเสริมดวง ช่วยบุคคลหลายคนประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย
ครั้งแรกที่ผมได้มาผมยังไม่ได้ฝากครับผม
ค่ะ
ผมก็ได้โชคลาภเลยครับครั้งแรก
อ๋อคือว่าได้มาแต่ว่ายังไม่ได้ฝากก็ได้เลยเหรอคะค่ะ
ใช่ใช่ครับ
พอแฟนให้มาพกปุ๊บก็คือทำงานสองที่อะนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีงานเข้ามา
อืม
แล้วก็เรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อลูกค้าเยอะเหรอคะหรือว่ายังไง
เยอะค่ะเยอะแล้วก็มาเรื่อยๆแบบบอกต่อ
เยอะ
บางทีนึกไม่ถึงว่าเขาจะทำประกันกับเราเขาก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็ผมรับมาวันที่16เดือน6นะครับ
ค่ะ
จนถึงบัดเนี้ย ผมไม่ได้ซื้อแค่เดือนตุลาตอนน้ำท่วมอย่างเดียว
ค่ะ
นอกนั้นถูกมาหมดครับ
โอ้
ประมาณ
สิบ
13งวดครับ
สิบกว่าแล้วเนาะ
13งวด13 งวดก็คือถูกติดต่อมา
ครับ
ใช
13งวด
ค่รับได้ลาภลอยมาครับผมยังไม่ได้ฟักทุนที่จะออกไปซื้ออุปกรณ์ในการตกแต่งบ้านซ่อมแซมบ้านเลยครับใช้ลาภลอยอย่างเดียวเลยครับ
พี่ก็จะเชื่อเรื่องธาตุด้วยนะคะ
ค่ะ เรื่องธาตุใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือเราขาดอะไรแล้วเสริมเนี่ย
ใช่
ค่ะ
มันต้องสมดุลไงคะมันถึงจะได้
ใช่
ธาตุทั้งห้าสำคัญ
ใช่อย่างที่
ใช่ใช่
มากค่ะ
อาจารย์บัณฑิตบอกอะถูกต้องเลย
ใช่
ใช่
คือมันต้องสมดุลอย่างคนที่ไม่สบายคือจะขาดธาตุที่เกี่ยวกับสุขภาพถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดพอเรานำมาสมดุลกันแล้วเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่เป็นอะไรหรอก
สนใจสั่งจองเหรียญเสริมดวงรุ่นเฮงเฮงรวยรวยหนึ่งในราคา 1,999 บาท พิเศษสั่งซื้อ 1 เหรียญแถมฟรีอีก 1 เหรียญสำหรับดวงชะตาบุคคลภายในบ้านของคุณ สนใจติดต่อ 085-480-9755 086-788-9339
พิเศษ วันนี้เรามีสร้อยคอทองคำแท้พร้อมกรอบใส่เหรียญจำหน่ายแล้ว สร้อยคอทองคำแท้ 3 ไมครอนหนัก 2 บาท ปกติราคา 6,000 บาท เราขายเพียง 900 บาทเท่านั้น ยังไม่พอ เรายังแถมกรอบใส่เหรียญทำจากทองคำแท้ 3 ไมครอนให้ไปเลยฟรีๆ ทั้งหมดนี้เพียง 900 บาทเท่านั้น สนใจโทร 085 480 9755 086 788 9339
ค่ะแล้วก็มาพบกับเบรกหลังของเรานะคะเดี๋ยวจะมีอะไรคะอาจารย์
ครับ ครับ ก็เหลือจุดสุดท้ายแล้ว
อ่า
จุดที่เป็นจุดที่เขา จริงๆต้องบอกว่าเป็นทั้งจุดแรก
และจุดสุดท้ายนะคะ
และจุดสุดท้ายนะครับเป็นจุดสุดท้ายของการที่เราเนี่ย
อ่ะ
ไปไหว้นะฮะเจ้าแม่กวนอิม
นะคะ ค่ะ
นะฮะที่ชายหาดรีพับเบย์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย
เขามีเทคนิคอะไรคะอาจารย์
มีเทคนิคอีกโอ้โหแบบ
นะคะก่อนจะเข้า
เรื่องเยอะ
ค่ะ
<laughs> เรื่องเยอะนะครับโอ้ถ้าเราไม่ได้คนที่นั่นอธิบายฟังเราก็ไม่เข้าใจนะฮะแต่ยังไงถึงแล้วแต่
ใช่ค่ะ
เป็นความเชื่อของเขาเราก็เชื่อไว้บ้างก็ดีนะครับเชื่อไว้บ้างก็ดีนะครับ
ทำตามนะคะแล้วก็ทำตามเขาไปนะคะ
เรามาดูจุดแรกและจุดสุดท้ายของการไปไหว้ครับ แต่เผอิญเนี่ยภาพที่ผมให้มาวันนี้มันดันเป็นจุดสุดท้ายไปก่อน
จุดสุดท้าย
<laughs> เดี๋ยวอธิบายให้เป็นจุดแรกก็ได้นะครับ
ได้ อ่า
โอเคนะฮะดูนะครับนี่หลังจากที่เราไหว้ทุกองค์เสร็จแล้วนะครับ
อ่า ก็จะเดินออก
เราก็เลยจะทำอะไรดูขาของทุกท่านออกขวากันหมด นี่ก็ออกขวาเห็นไหมครับออกขวาเห็นนะทุกคนก้าวเท้าขวาหมดดูผมนะครับผมเป็นคนถ่ายเองออกขวาเหมือนกันเห็นไหมครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาที่ตรงซุ้มประตูอีกทีหนึ่งฮะเดี๋ยวผมกำลังเดี๋ยวผมจะถ่ายกลับมาที่ซุ้มประตู
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นทางเข้าทางออก
อ่า
ที่ซุ้มประตู
ค่ะ
นะเห็นซุ้มประตูของเจ้าแม่นะครับ
ค่ะ
ซุ้มประตูตรงนี้เนี่ยเป็นแค่ทางเข้าออก
อืมทาง
นะครับจริงๆเนี่ยบางคนเนี่ยไปเดินทางชายหาด
มันมีหลายทางนะคะ
ถ้าไปเดินทางชายหาดก็จะไม่ได้เจอซุ้มตรงนี้
ใช่ค่ะ
นะครับอย่างเห็นนะว่าแค่คุณเดินผิดทางเนี่ยมันก็เริ่มต้นผิดแล้ว
ผิดแล้วค่ะ
นะครับ การเดินเนี่ยดีที่สุดก็คือเดินมาทางด้านข้างนะครับก็คือเลียบตรงบ้านเฉินหลงมาเรื่อยๆ
ด้านข้างนะคะด้านข้าง อ่าค่ะ
<laughs> เลียบมาเรื่อยๆนะครับพอเลียบมาถึงตรงนี้ทางเข้า
อืม
หลักการของเขาคือเขาบอกว่า ต้องเวลาเข้าตรงเนี้ยเวลาคือ1ไม่เหยียบธรณี
ค่ะ
2คือก้าวเท้าซ้าย
เข้าไปก่อน
เข้าไปก่อน
นะคะ
นะก้าวเท้าซ้ายนะทุกคนก็เดินก้าวซ้าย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 แล้วเริ่มไปจุดแรกก็ไปที่เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็ไปไหว้
อ่า
ไฉซิงก็คือเทพเจ้าโชคลาภ
ใช่ค่ะ
ข้างไฉซิงเนี่ยจะมีก็คือ
เหมือนเจ้าที่หรือเปล่าคะอาจารย์
มีเป็นองค์หนึ่งที่จะเป็นองค์ที่เกี่ยวกับเรื่องการขอลูก
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เห็นไหมจะมีรูปเด็กเด็กเกาะอยู่กับองค์คล้ายๆเหมือนองค์สังฆจายนะครับเกาะรูปเกาะ
อ่า ใช่ค่ะเขาบ อกที่นี่แม่นแบบน่าได้ผลมากได้ผลมากนะคะ
เขาบอกว่าขอแล้วได้นะครับขอแล้วได้นะฮะถ้าเกิดท่านผู้ชมไหนที่เชื่อเรื่อง
ค่ะ
เอาพูดง่ายมีบุตรยากก่อนมีบุตรยากเนี่ยก็คือไปที่นี่
อ่าอ่าใช่ใช่ ค่ะ
แล้ววิธีการลูบองค์นั้นเนี่ยเขาจะมีเด็กหญิงกับเด็กชายนะใครขอลูกชายก็ลูกชาย
อ่า ลูกใช่ค่ะลูกสาวอ่า
ขอ ผู้หญิง นะครับก็ต้องลูบที่ตัวผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นจุดนี้ฮะจุดนี้แล้วก็เราจะเดินไปจุดที่เป็นเจ้าสมุทรวงเวียนเปลี่ยนชีวิตพอวงเวียนเปลี่ยนชีวิตเสร็จปุ๊บจะต่อด้วยสะพานต่ออายุ
ค่ะ อ่า ค่ะ
สะพานต่ออายุเสร็จแล้วก็ไปขอพรที่เขาเรียกไปชาร์จพลัง
อ่า
ห้าธาตุที่
ศาลาก้อยข่วยนะคะ
โป๊ยข่วย นะแล้วก็เดินออกมาทางเนี้ยประตูเนี้ยเหมือนเดิมเลยก็ทีนี้พอเดินกลับก็ต้องก้าวเป็นเท้าขวาแทนแล้ว
อ่า ใช่ค่ะ
นะครับนี่คือพิธีการทั้งหมดเลยของที่นี่
อ่าของที่นี่ใช่ค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้วมีองค์อื่นนะครับไม่เฉพาะองค์นี้มียังองค์อื่นเยอะแยะเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมนะมีโอกาสไปนะเอาลองไปทำตามที่ผมบอกนะกลับมาแล้วเฮง
ค่ะใช่
นะในทริปเราเนี่ยกลับมานะครับโอ้โหถูกหวยกันหลายคน
ถูกหวยใช่ค่ะ
เลยนะครับหลายคนล่าสุดนี่ก็ได้ไปถูกแบบตรงๆตรงๆนะครับตรงๆนะครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ ค่ะ
เห็นนะนี่คือพลังห้าธาตุมันสมบูรณ์แค่ไหน
อืม เลยเหมือนเราไปชาร์จพลังกลับมานะคะ
น่าไปชาร์จพลัง โอเคเดี๋ยวกลับมาที่ห้องถ่ายนะครับ
อ่า ค่ะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยผมมีไฮไลท์อยู่อันหนึ่งนะเป็นดวงของ
อาจารย์ อืม บุคคลสำคัญไหมคะอาจารย์
ผมไม่เรียกว่าบุคคลสำคัญดีกว่าเป็นรูปดวงที่น่าสนใจตรงที่ว่ารูปดวงของเขาเนี่ยเป็นรูปดวงที่
อ๋อ
ผมว่าผมอย่าเพิ่งพูดดีกว่าถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวไม่สนุก
อ่ะ อ่ะ อ๋ออ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
นะครับ ผมว่าเรามาดูตรงนี้เลยนะครับมาเลย
มาดูกันก่อน
โอเคนะครับเป็นดวงหญิงนะฮะดวงหญิงนะครับเกิดในปีหนูนะครับเดือนที่เกิดก็คือเป็นเดือนวอกวันที่เกิดเนี่ยก็คือเป็นวันมะเมียวันม้านั่นเอง
อ่าผู้หญิง ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยามที่เกิดเนี่ยเกิดยามมะโรง
ยาม ค่ะ
นะครับยามมะโรงคนที่เกิดเดือนวอกนะฮะปีหนูแล้วก็ยามมะโรงเนี่ยเขาบอกว่านะฮะใน รูปดวงอย่างนี้แบบนี้นะครับเป็นรูปดวงเขาเรียกว่ามีคนที่มีธาตุน้ำเยอะมาก
อืม
นะครับเพราะมังกรก็ชอบเล่นน้ำแล้ววอกเนี่ยก็เรียกว่ามันฮักก็คือมันฮักกับหนูจนเป็นน้ำ
ค่ะ อ๋อ
แล้วกลายเป็นว่าวอกชวดมะโรงเจอกันเขาเรียกกลายเป็นซุปเปอร์น้ำ
อ๋อซุปเปอร์น้ำหนักเข้าไปเยอะมาก
ก็คือน้ำมันจะเยอะมากฉะนั้นส่งผลให้ดวงนี้กลายเป็นดวงที่แข็งโป๊กเลยเพราะ
อันนี้เขาเรียกว่าดวงไม่สมดุลใช่ไหมคะอาจารย์
ก็คือแข็งเกินไปดวงที่มีน้ำมากเกินไปแล้วในดวงเขาเนี่ยมีน้ำถึง
อืม อืม
5 จุด
อือหือ
1 2 3 4 5 5 จุด แล้วก็ตัวที่ไม่ใช่น้ำเนี่ยอีก 3 จุดเท่ากับว่า 5 ต่อ
ค่ะอ๋อ
3 นะ5 ต่อ 3 นะครับ 5 ต่อ
ค่ะ ค่ะ
3 ตรงนี้ทำให้รูปดวงนี้เป็นรูปดวงที่ค่อนข้างจะแข็งเกินไป
อืมแข็งมาก
แข็งมากๆเลย แข็งมากนี่ผมยังย้ำนะว่าเป็นดวงหญิง
ค่ะ อ
เป็นดวงหญิงนะครับ
ืม ค่ะ
แข็งมากๆนะครับปกติคนดวงแข็งมากๆแบบนี้แข็งโดยเฉพาะที่เป็นธาตุเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วพวกนี้หนึ่งจะมีความเชื่อมั่นตัวเองสูง นะครับสูงคือสูงปี๊ดเลยนะครับสูง
อืม เหมือนเขาที่เรียกว่าอีโก้ใช่ไหมคะอาจารย์
ถ้าฝรั่งเราเรียกว่าอีโก้นะครับอีโก้นะครับ
อาอาค่ะ ค่ะ
คนไทยเราเรียกว่าอัตตา <laughs> นะฮะอัตตาพวกนี้ความเชื่อมั่นเขาจะสูงมากเวลาใครพูดอะไรเนี่ยคือจะไม่ค่อยรับฟังความคิดของคนอื่น
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ไม่ค่ะอา คือความคิดตัวเองเป็นใหญ่
เป็นใหญ่กว่าเป็นใหญ่กว่านะครับนะฮะ
ค่ะ อืม
ซึ่งตรงนี้แล้วปกตินะเวลาเขาจะเจอคนไหนที่เขาจะฟังจริงนะต้องเป็นดวงที่แข็งกว่า
ค่ะ อ๋อต้องแข็งกว่าเขาอีกอืม
<laughs> นะต้องแข็งกว่าเขาอีกนะครับแต่ว่าดวงนี้แค่5ตัวนี่ก็แข็งโป๊กแล้วนะ
อืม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 ค่ะ
ครับรูปดวงอย่างนี้นะครับ ที่ฐานคู่ของเขาเนี่ยเป็นมะเมียก็คือธาตุไฟ
ค่ะ ค่ะ อา
ดวงเขาเนี่ยตามหลักเนี่ยต้องได้คู่ เป็นเขาเรียกว่ามีเขาเรียกได้คู่ร่ำรวย
อืมค่ะ
ได้คู่มีโชคคือแต่งงานแล้วรวย
อืมค่ะค่ะ
ดวงแบบนี้นะครับนะคือต้องแต่ง
อืม
แล้วถึงจะมีเงิน
อ๋อถ้าไม่แต่งอา
นะถ้าอยู่เป็นโสด นะเงินก็จะไม่มาเพราะว่ารวยเพราะคู่
ค่ะ ค่ะ
ได้คู่ครองรวยนะครับ
อืมค่ะ คู่เป็นโชคลาภให้เลยนะคะ
คู่นำโชคลาภมาให้แต่ข้อเสียของดวงนี้คือว่าไอ้โชคลาภตัวนี้
ค่ะ
จะได้มาต่อเมื่อนะครับต้องเสียคู่ก่อน
อืมยังไงคะอาจารย์
ก็พูดง่ายๆว่าเขาต้องตายหรือตายเป็นหรือตายจาก
ต้องเลิกกันก่อนเลย อืม
ถึงจะได้โชคตัวนี้
อืม
เข้าใจไหมคำว่าตายเป็นอาจจะหย่าร้างแล้วก็ได้ทรัพย์สมบัติแบ่งครึ่งหนึ่ง
ค่ะ หย่าร้างค่ะ ค่ะ อา
ข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ถ้าตายจาก ก็คือนั่นคือสามีตายแล้วก็คือเป็นมรดกของสามี
คือตายจริงๆอา ได้สมบัติอา
นะครับฉะนั้นดวงนี้
อืม
คือต่อให้รวยเพราะคู่แต่สามีไม่อยู่ด้วย
อื
เข้าใจไหมครับสามีไม่อยู่ด้วยเพราะอะไรเพราะว่าถ้าสามีของเขาอยู่ตรงนี้ฮะนะผมที่ให้ผู้ชมดูถ้าสามีเขาอยู่ตรงนี้
มค่ะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วปรากฏว่าธาตุน้ำเนี่ยลุมล้อมรอบเขาหมดเลย
อื
นะถ้าสามีโดนน้ำลุมหมดเลย
ม อืม
นึกถึงถ้าสามีเป็นธาตุดินนะครับแล้วเขาเป็นน้ำเรานึกถึงเนี่ยเราเคยเห็นนะเราเอาดินก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งเนี่ยแล้วโยนเข้าไปในน้ำจะเห็นว่าดินมันจะค่อยๆค่อยๆฮะแผ่ออกมาจนเล็กลงเล็กลงเห็นนะเห็นนะนี่ก็สภาพเดียวกันกับดวงแบบนี้
ค่ะ กระจายนะ กระจายออกค่ะ ใช่ ใช่ค่ะอา อ๋อ
นะครับนั้นดวงแบบนี้เนี่ยน่ากลัวมากเลยนะดวงแบบนี้
อืม หาคู่ยากใช่ไหมคะอาจารย์
นะมันจะหาคู่ยาก
ค่ะ
คือมีไม่หาคู่ยากคือมีคู่
แต่อยู่ด้วยกันไม่ได้
แต่เขาจะไม่ มีวาสนาต่อคู่ครองฮะ
อืมอยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะ
ก็คืออยู่ด้วยกันไม่ได้ต้องอยู่ในลักษณะคือจากเป็นหรือจากตายถ้าท่านผู้ชมมีรูปดวงลักษณะแบบนี้นะครับ
อืม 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 ค่ะ
ฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในลักษณะประเภทว่า คู่ครองเนี่ยพอแต่งงานแล้วเนี่ย
ค่ะ
คู่ครองอยู่ต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศคู่ครองต้องเดินทางไปต่างจังหวัดอย่างนี้อยู่ได้
อา ดีกว่าอา
อย่างนี้อยู่ได้ครับอย่างนี้อยู่ได้
ค่ะอืม
นะแต่นะเรากลัวที่สุดเลยว่า มันจะไม่ได้ไปเพราะ ไม่ได้จากเป็นไงเรากลัวที่สุดคือจากตาย
อ่า อ
นะครับจากตายฉะนั้นรูปดวงแบบนี้เนี่ยก็เป็นรูปดวงที่ค่อนข้างอันตรายพอสมควร
ืมค่ะ ค่ะอืม
นะครับฉะนั้นรูปดวงแบบนี้นะถ้าจะแก้ไขเนี่ยคือต้องใช้ธาตุทอง
อ่า อืม
นะฮะต้องใช้ธาตุทองมาแก้
เข้าไปเป็นตัวแก้เลยนะคะ
เป็นตัวแก้ธาตุทองนะฮะดวงนี้นะซึ่งเราก็มีธาตุทองอยู่เหมือนกันที่
อืม ปีธาตุทอง มีกี่ตัวคะอาจารย์ธาตุทองของเรา
ธาตุทองเราเนี่ยจริงๆแล้วเรามีอยู่2ชุด
อ่า
ชุดหนึ่งเนี่ยเป็นชุดพลังหยางอีกชุดหนึ่งเป็นชุดพลังหยิน
อืมแล้วอย่างนี้เขาใช้พลังไหนคะอาจารย์
อย่างนี้เนี่ยเขาต้องใช้พลังหยิน นะเคสอย่างนี้ต้องใช้พลังหยินเนี่ย
อืม เพราะว่าน้ำเขาเยอะหรือเปล่าคะอาจารย์
น้ำเขาเยอะเกินไปฮะน้ำเขาเยอะเกินไปอันนี้ต้องใช้พลังหยินแต่เห็นว่าทองเนี่ยจริงๆนี่จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นธาตุที่ดีนะต้องบอกไว้ก่อนนะสำหรับดวงนี้แต่สำหรับถ้าแก้เรื่องสามีนะครับเขาต้องใช้ทองเนี่ยมาเขาเรียกว่าเป็นตัวกลาง
อืม ค่ะ อ๋อ
เป็นตัวกลางมาตัวเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามาแก้มาเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยระหว่างธาตุดินกับธาตุน้ำ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับธาตุดินธาตุน้ำนะฮะหรือไม่อย่างหนึ่งคือเขาดินเขาต้องแข็งแรงกว่านี้ นะครับดินเขาต้องแข็งแรงกว่านี้
ก็ ถ้าเราใช้ดินเลยได้ไหมคะ
ใช้ดินก็ใช้ได้ฮะใช้ดินก็ได้แต่ว่าเฉพาะธาตุดินสำหรับดวงแบบนี้เนี่ยค่อนข้างอันตราย
อืมอืม ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับฉะนั้นคือถ้าใครที่ไม่ได้ศึกษาวิชาโหราศาสตร์จีนเนี่ยจะใช้ธาตุดินเนี่ยค่อนข้างจะต้อง
ค่ะ
มันจะมี side effect งั้นฉะนั้นเวลาผมแก้ดวงไหนดวงนึงเนี่ยผมถ้ามันมี
อ๋อค่ะ อืม
side effect ขึ้นมาผมจะไม่ทำนะครับท่านผู้ชมต้องบอกไว้ก่อนฉะนั้นผมบอกแล้วว่าท่านผู้ชมที่ส่งดวงเข้ามาให้ผมดูเนี่ย
อืมค่ะ อ่า ต้องผ่านตาอาจารย์นะคะ
ต้องผ่านตาผมทุกดวงทุกดวงต้องผ่านตานะครับ
อืม ค่ะ
นะจะไม่เคยมีดวงไหนเลยที่ไม่เคยผ่านตาไม่เป็นไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
นะทุกดวงต้องมาที่ตาผม
อาจารย์เช็คก่อน
แล้วผมถึงจะสั่งว่าคนนี้ใช้เหรียญนี้คนนี้ใช้เหรียญนี้คนนี้ใช้เหรียญนั้น
ค่ะ ใช่
นะครับนะแม้กระทั่งเหรียญปีชง
อืม อ่าใช่ค่ะ
เชื่อไหมครับคุณตุ๊กว่ามีบางคนเนี่ยไม่ให้ปีชงแต่ดันส่งดวงเข้ามาบอกจะซื้อปีชงเงินก็โอนมาแล้วด้วย
อืมค่ะ
แต่เราต้องบอกว่าเขาไม่ได้ปีชง
ใช่ค่ะอืม
นะครับเขาไม่ได้ปีชงเราก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยคืน
คือใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับต้องคืนเข้าไปนะครับเพราะว่ามันใส่ไม่ได้นะครับใส่ไม่ได้นะครับคุณไม่ชงแล้วคุณไปใส่ปีชง
มันใส่ไม่ได้นะคะมันใส่ไม่ได้ ใช่ค่ะ ใช่
บางครั้งเนี่ยมันจะเป็น
ค่ะ
side effect กับตัวเองอีก
ค่ะ
นะครับฉะนั้นตรงนี้นะผมให้ความสำคัญมากๆในการที่จะเช็คในแต่ละเหรียญแต่ละเหรียญ
คือ ค่ะ ต้องเช็คก่อนนะคะ
ต้องเช็คก่อนแน่นอนครับงั้นท่านผู้ชมที่มี
ค่ะ อ่า นะคะสนใจนะคะมีค่ะ
สนใจเหรียญตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับว่าทุกดวงต้องผ่านตาผม
ใช่ค่ะ
คุณตุ๊กว่าไปเลยนะครับ
อ่าโปรโมชั่นของเรานะคะเหรียญเสริมดวงนะคะซื้อ1เหรียญแถม1เหรียญนะคะคือเหรียญเสริมดวงหรือ เหรียญเสริมดวง1หรือเหรียญปีชง1ก็ได้นะคะ
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้
นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหรียญเสริมดวงอย่างเดียว
นะครับ หรือ
ค่ะ
บางคนเนี่ยปีชงทั้งสองคนเนี่ยผมเมียทั้งปีชงก็ซื้อเหรียญปีชงทั้งสองเหรียญเลยก็ได้
ใช่ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเหรียญเสริมดวงก็ได้นะคะ
ครับครับ
ก็คือเราใช้โปรโมชั่นเดิมนะคะคือซื้อ1เหรียญแถม1เหรียญนะคะในราคา 999 บาทนะคะพร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะคะคือสร้อยคอทองคำแท้หนัก3ไมครอนนะคะของเราพร้อมกรอบเหรียญในราคาเพียง900
ครับ
บาทนะคะ
นะครับกรอบเหรียญ
ค่ะ
ครับ
ก็สนใจก็โทรเข้ามาในรายการนะคะ 0854809755 และ 0867889339 ค่ะ
ครับวันนี้เวลาเราก็หมดอีกแล้วนะครับผมก็พยายามนะฮะไป
นะคะ หมดนะคะ
สถานที่ต่างๆหรือหาข้อมูลเกี่ยวรูปดวงต่างๆจริงๆดวงพวกนี้เป็นดวงมาจากท่านผู้ชมนะ
หา ข้อมูล ค่ะ ค่ะ
ผมก็ค่อยๆหยิบว่าเอ๊ะดวงไหนน่าสนใจก็เอามาให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเนี่ยเป็นตัวอย่างของการที่เราจะเป็นจะต้องพกเหรียญปรับดวงแล้วก็เหรียญปีชงไปด้วยนะครับ
เอามาโชว์ดู ค่ะ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าอาจารย์ก็จะมีมาให้ท่านผู้ชมชมอีกนะคะ
มีมาให้ชมอีกนะครับโอเคครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ
โอเค ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ